สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็มีประเด็นที่อยากจะมา พูดในวิดีโอนี้นะครับ เพราะมีหลายคนที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะ แล้วผมอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับทุกคนที่กำลังเป็นอยู่นะครับผม ซึ่งชื่อวิดีโอนะฮะก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ผมตั้งชื่อวิดีโอว่าเราไม่ได้ไม่ฉลาด แต่ว่าเรารีบนะครับทำไมผมถึงตั้งชื่อวิดีโอว่าอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่ผม เห็นหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ หรือใครก็ตามที่กำลังเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับผม แล้วเรา พอเรากำลังเรียนเนี่ย บางคนรู้สึกว่า พอมันยากใช่ไหมฮะหรือเราไปเรียนรู้อะไรก็ตาม ในครั้งแรกนะฮะ เราไม่เข้าใจมัน ทีนี้เราก็จะรู้สึกว่าหรือคิดว่าเราไม่เหมาะสมกับสิ่งนี้ หรือเราฉลาดไม่พอ มีหลายคนเป็นเยอะมากๆ แล้วผมรู้สึกว่ามันควรที่จะต้องได้รับการแก้ไขนะครับ เราไม่ควรที่จะไปคิดอย่างนั้น ผมไม่รู้นะว่ามีใคร ในทุกวันเนี้ยยังมีความคิดแบบนี้หรือเปล่าก็คือ คิดว่าความฉลาดหรือว่า IQ เนี่ยเป็นเรื่องที่ ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด คือพูดง่ายๆว่าคนเกิดมาฉลาดก็คือฉลาดเลย คนเกิดมาไม่ฉลาดก็จะเป็นอย่างนั้นเลย คือไม่คิดว่าไอ้เรื่องของ IQ หรือความฉลาดเนี่ยมันพัฒนากันได้ คือคิดว่ามันเกิดมายังไงก็เป็นอย่างนั้นเลย ซึ่งถ้าทุกคนคิดอย่างนี้อยู่อยากให้เลิกคิดเลยนะครับ เพราะว่า ทักษะต่างๆ หรือว่าความฉลาดของตัวเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถฝึกฝนกันได้ แล้วพัฒนากันได้นะครับ ตรงเนี้ยคือพูดง่ายๆว่าเราจงเป็นคนที่มี growth mindset หรือว่าเป็นความคิดของนักพัฒนาคนที่แบบต้องการจะเติบโตนะฮะ ดังนั้นนะครับ อะไรก็ตามที่เราไปเรียนรู้ในครั้งแรกเนี่ย มันไม่แปลกเลยนะครับ ที่เราจะไม่เข้าใจทำไมเราถึงไปคาดหวังว่ามันจะต้องง่าย มันต้องเข้าใจง่าย ๆ หรือแบบต้องเข้าใจได้ไวๆอะไรพวกนี้นะฮะ ผมเห็นหลายคนเป็นอย่างนี้กันเยอะ ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความคิดที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ เพราะในแต่ละเรื่องที่เราไปเรียนรู้เนี่ย มันต้องใช้เวลานะครับ มันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะฮะ ใช้เวลาฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่ากว่าเราจะเข้าใจนะครับผม ซึ่งไม่อยากให้ทุกคนไปยึดติดกับคำว่าต้องไวๆ เข้าใจไวๆ เรียนได้ไวๆ อย่างเดียวนะฮะ อันนี้คือแบบ พอเราไปคิดอย่างนั้นเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าพอเราไปเรียนรู้เรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่ามันยากหน่อย หรือเราไม่เข้าใจมันภายในครั้งแรกเนี่ย กลายเป็นว่าเราก็ไม่อยากทำมันละ เรารู้สึกว่าเราไม่เหมาะสมนะครับ เราไม่เหมาะสมกับสิ่งนี้ เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าใจมันได้ภายในครั้งแรกที่เราไปเรียนรู้ นะฮะ เลิกคิดแบบนี้นะครับ อะไรก็ตามที่เราไปเรียนรู้แล้ว มันยังไม่เข้าใจเนี่ยไม่ใช่ว่าให้เราหยุดนะ ผมไม่รู้หลายคนเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่เชื่อว่าน่าจะมีเยอะเป็นเยอะคือเวลาไปเรียนอะไรไม่เข้าใจทำอะไรไม่เข้าใจแล้วก็จะรู้สึกว่าเราไม่เหมาะแล้วเราไม่ควรที่จะทำสิ่งนี้เพราะว่าเราฉลาดไม่พอก็อยากให้ทุกคนฝึกซ้ำๆนะครับผมคือมันไม่มีอะไรนอกจากการทบทวนทำความเข้าใจฝึกฝนนะครับผมแค่นั้นเอง ก็เหมือนตามชื่อวิดีโอนี้เลยก็คือสรุปง่ายๆนะฮะก็เราเนี่ยไม่ได้ไม่ฉลาดนะแต่ว่าเรารีบนะครับหลายคนรีบกับผลลัพธ์หลายคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารีบทำไม คือจริงๆอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องรีบนะครับแต่เราต้องมีความสม่ำเสมอเพราะว่าเราไม่สามารถรีบได้มันต้องใช้เวลาไงนะครับเวลาเรารีบเนี่ยมันกลายเป็นว่าบางครั้งเราก็จะเข้าใจอะไรได้ไม่เต็มที่ ค่อยๆทำไปนะครับมีความสม่ำเสมอ แล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบร้อนต้องการที่จะเข้าใจมาได้ไวๆไม่ต้องรีบร้อนในการทำให้มาได้ผลลัพธ์ไวๆนะครับทุกอย่างอย่างที่บอกไปว่ามันใช้เวลามันมีระยะเวลาของมันนะครับเราไม่สามารถที่จะ เอาผู้หญิงแบบ9คนเนี่ยมาตั้งท้องคนละเดือนใช่ไหมเพื่อที่จะได้ลูกใช่ไหมนะครับผมเหมือนอันนี้เป็นคำพูดของ รู้สึกน่าจะเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับอันเนี้ยเขาเปรียบเทียบง่ายๆว่าทุกอย่างมันใช้เวลาเหมือนกันเหมือนแบบเวลาเราอยากมีลูกเงี้ยเราก็ต้องใช้เวลา9เดือนใช่ไหมนะครับแน่นอนว่ามันไม่สามารถเอาผู้หญิงมาท้องพร้อมกัน9คนแล้วมีลูกเร็วๆถูกป่ะ นั่นแหละนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจไว้ว่าทุกอย่างมันมีระยะเวลาของมันนะดังนั้นนะครับวิดีโอเนี้ยก็คิดว่าจะช่วยให้ทุกคนนะได้ เปลี่ยนความคิดนะในเรื่องของ การพัฒนาตัวเองนะครับบางคนเนี่ยอาจจะคิดแบบว่าความฉลาดของเราหรือ IQ ของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเกิดมาเป็นอย่างเงี้ยเราเป็นคนหัวสมองช้าเราเป็นคนเรียนรู้ไม่เร็วเราก็เป็นอย่างนี้นะฮะจริงๆมันพัฒนากันได้นะครับผมเพราะว่าผมก็เป็นคนนึงแหละที่ ก่อนหน้านี้ผมไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆนะผมเป็นคนที่ เรียกได้ว่าเป็น self taught หรือว่าสอนตัวเองนะครับก็สอนตัวเองโดยการดูตาม tutorial ดูตาม YouTube อ่านบทความนี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามคือผมจะยึดติดกับคำนี้หรือว่าคตินี้ตลอดนะครับก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีใครมาทำให้เราได้นะดังนั้นเราก็ต้องพยายามด้วยตัวเองนะครับเรื่องของการฝึกฝนนะครับมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถทำให้มันเสร็จสิ้นได้มันไม่มีวันจบนะครับการฝึกฝนไม่ใช่เราทำแล้วเราพอเราเป็นแล้วเราก็หยุดไม่ใช่นะเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆเหมือนกับการเรียนรู้ก็ตามนะครับการเรียนรู้เหมือนกันคือการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำแล้วมันจะเสร็จสิ้นได้เหมือนกันนะนะครับผมเคยไปเจอข้อความหนึ่งเขาบอกว่า education isn't something that you can finish นะครับก็นั่นแหละอยากให้เข้าใจว่าการศึกษาการเรียนรู้นะครับไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำแล้วมันจะเสร็จได้ เราก็แค่ต้องทำไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองฝึกฝนตัวเองเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะทุกคนคือนักพัฒนานะครับ Developer เนี่ยในมุมมองของผมนะไม่ใช่คนที่แค่เขียนโค้ดแต่เป็นคนที่พัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะครับ นอกจากการเขียนโค้ดเนี่ยเราก็ควรพัฒนาตัวเองในเรื่องของด้านความคิด นะครับหรืออะไรก็ตามที่มันสำคัญในการใช้ชีวิตนะครับ นั่นแหละผมว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรทำนะครับ ดังนั้นวิดีโอนี้ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับอย่าลืมนะผมย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเราไม่ได้ไม่ฉลาด แต่เรารีบนั่นเองนะครับก็ไม่ต้องรีบนะครับมีความสม่ำเสมอมีวินัยกับตัวเองไม่ช้าก็เร็วนะครับเดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นแน่นอนเราเชื่อในการกระทำของตัวเองนะครับเพราะว่าวิดีโอเนี้ยผมแค่อยากจะมาพูดให้กับน้องๆหลายคนที่ยังรู้สึกว่าเราไม่เหมาะกับสิ่งนี้หรือเราฉลาดไม่พอเนี่ยให้ได้เข้าใจนะครับว่าทุกอย่างเราพัฒนากันได้นะครับถ้าเรามี self doubt ในตัวเองเรามีความเคลือบแคลงสงสัยในตัวเองเนี่ยจงไป take action จงไปลงมือทำในสิ่งนั้นที่เรารู้สึกว่าเราเคลือบแคลงสงสัยในตัวเองนะครับก็อยากจะฝากวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรสำคัญไปนอกเหนือจากการลงมือทำฝึกฝน แค่นั้นเองนะครับผมที่มันจะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นได้นะครับแล้วก็อย่าลืม ความฉลาดมันสามารถพัฒนากันได้นะครับผมโอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ